สวัสดีสมาชิกนะครับชวนชม SUV สวยๆ 1 คันนะครับ Toyota Harrier นะครับ ตัวนี้มือเดียวป้ายแดงครับ ไมล์แท้ 150,000 กิโลเมตรนะครับ คันนี้ซื้อไม่ต้องซ่อมไม่ต้องเก็บทำอะไรเลยครับ มือเดียวป้ายแดงสภาพสวยๆ ตัวท็อปซันรูฟปี 2000 นะครับ ตัวนี้จดปี 2005 ครับ ระบบไฟฟ้าภายในงามๆ ทุกจุดครับ คันนี้สวยทุกจุด สีสัน 98% ริ้วรอยแทบจะไม่เจอนะครับ รถสภาพสมบูรณ์มากๆนะครับ เปิดราคาให้ 205,000 บาทนะครับ จะส่งทั่วไทยนะครับ สภาพนี้ 1 ใน 100 หายากแน่นอนนะครับ รถสวยสภาพสมบูรณ์นะครับ เป็นตัวท็อปซันรูฟนะครับ รถเช็คและคัดเก็บงานมาทุกระบบนะครับ มือเดียวป้ายแดงสภาพนี้นะครับ ซื้อไม่ต้องซ่อมซื้อไปขับหล่อขับใช้งานได้เลยครับ เครื่อง 3.0 ออโต้นะครับ น้ำมันล้วนไม่เคยแก๊สครับ รถสวยสภาพสมบูรณ์สุดๆนะครับ ลองชมนะครับกับ SUV ตัวนี้สวยสมบูรณ์มากๆนะครับ เครื่อง 3.0 V6 Auto Top นะครับ ขึ้นอยู่กับความชอบความพร้อมและความเข้าใจครับ แต่ที่แน่นอนคือรถสวยรถดีรถงามแน่นอนนะครับนำเสนอนำมาส่งต่อให้กับสมาชิกที่สนใจและกำลังหารุ่นนี้นะครับ หายากเลยครับ สภาพนี้ราคานี้นะครับ เช็คชมดูรถที่มินบุรีนะครับ บ้านไกลจะส่งให้ถึงหน้าบ้านนะครับ รับประกันได้รถแน่นอนนะครับ รถมีเยอะแยะเลยครับ แต่ถ้าไม่สวยจริงหรือถ้าผมไม่มั่นใจคนที่คัดรถจริงๆ ผมก็ไม่กล้านำเสนอนะครับ บอกเลยว่าสุดคุ้มครับคันนี้สวยสมบูรณ์สุดๆครับ ไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ รถสภาพดีมือเดียวป้ายแดง ไมล์แท้ 150,000 กิโลเมตร ภายในตกแต่งลายไม้เดิมจากโรงงาน ภายในระบบไฟฟ้าซันรูฟนะครับ รถดีรถสวยนำมาส่งต่อให้กับสมาชิกที่ชื่นชอบ และกำลังมองหาแฮริเออร์นะครับในราคา 205,000 บาทนะครับ เจรจาต่อรองได้นิดหน่อยนะครับ รถเปิดมาเบาๆแล้วครับ คันนี้เบาะไฟฟ้านะครับ ไปเช็คชมดูรถทดลองขับตรวจสอบสภาพน่าจะตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะครับ เหมาะสำหรับคนที่กำลังหาและเข้าใจนะครับ ก็อัตราการกินน้ำมันก็ระดับหนึ่งเลยครับ เป็นเครื่อง 3.0 ไม่เคยติดแก๊สนะครับ คันนี้สวยหรู ทรงดี SUV น่าใช้นะครับ เป็นทางเลือกที่น่าสนใจมากๆนะครับ ถ้าใครกำลังหาก็ฝากไว้พิจารณานะครับ รถสวยรถดีคัดและเช็คมาเรียบร้อยนะครับนำมาส่งต่อให้กับสมาชิก เลือกชมตัดสินใจไปเช็คชมดูรถ หรือสมาชิกบ้านไกลนะครับ ที่อยู่บ้านต่างจังหวัดไม่อยากเดินทางไม่สะดวกเดินทาง จะส่งให้ได้ถึงหน้าบ้านเลยครับ รถสภาพนี้คัดและเช็คมาแล้วนะครับสำหรับสมาชิกที่ติดตามช่อง YouTube ก็ไว้วางใจได้เลยครับ ผมคัดรถสวยเช็ครถดี ไม่ดีไม่กล้านำเสนอนะครับ ประเด็นคือถ้าผมไม่มั่นใจในช่างหรือคนที่คัด ผมไม่นำเสนอแน่นอนนะครับ ฉะนั้นแล้วก็ฝากไว้เป็นตัวเลือกลำดับแรกๆนะครับ ลองชมดูก่อนนะครับ จะพาเพื่อนพาช่างไปช่วยเช็คก็ได้นะครับ เอาให้มั่นใจอุ่นใจสบายใจก็ได้ครับ ฉะนั้นก็เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจนะครับ คัดไม่เป็นเช็คไม่เป็นก็ช่วยเช็คให้ในระดับเบื้องต้นแล้วครับ รถสวยได้เดิมครับ ไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ ขึ้นอยู่กับความชอบความพร้อมที่สำคัญคือความเข้าใจนะครับ คันนี้เป็นมือที่1นะครับ ไม่เคยติดแก๊ส ไม่เคยชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำสีสันโดยรวมสวย เกียร์เครื่องยนต์ช่วงล่างสมบูรณ์ครบทุกจุดนะครับ เครื่อง 3.0 V6 อัตราการกินน้ำมันบอกเลยว่าต้องมีพอประมาณครับ ฉะนั้นก็ขึ้นอยู่กับความชอบความพร้อมความเข้าใจ อันนี้คือสำคัญครับ รถสวย SUV ทรงหรูครับ นี่นะครับนำมาฝากนำมาให้กับสมาชิกที่กำลังหานะครับ เป็นตัวท็อปนะครับ มีซันรูฟกับทรงสวยๆกว้างขวางนั่งสบาย ขับนิ่ง ขับแน่น ขับหรูเลยครับ ชมดูได้เช็คดูก่อนนะครับ ขอบพระคุณทุกการติดตามและรับชมนะครับ หวังว่าจะสวยถูกใจ ถ้าเข้าตาเข้าทางใครก็ฝากกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยนะครับ รถสวยสภาพนี้มีมาไม่บ่อยครับ ชอบใช่ชมเช็คดูรถมินบุรีครับ